เวลคัมโฮม ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ แพทริคณัฐวรรธ์กลับไทยแล้ว เจ้าปลาดาวรอต้อนรับสนามบินแทบแตก กลับไทยในรอบ สอง ปีสำหรับหนุ่มน้อยขวัญใจเจ้าปลาดาวอย่างแพทริคณัฐวรรธ์หรือแพทริคINTO1 หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมัน ล่าสุดแพทริคก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้ว เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา โดยมีกองทัพแฟนคลับมากมายรวมไปถึงครอบครัวที่มาต้อนรับหนุ่มแพทริคกลับบ้านด้วยความรักและอบอุ่น ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงที่ไม่ได้เจอหน้าหนุ่มน้อยคนนี้มานานถึง สอง ปีเต็ม ส่งผลให้แฮชแท็ก Welcome Home Patrick ดีใจได้เจอกันนะครับแพทริค into one Patrick และเจ้าปลาดาว ทะยานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ